เรามาดูฟีเจอร์ต่างๆของแอป Soccersuck กันนะครับ กดเข้ามาหน้าแรกก็จะเห็นหน้าอ่านข่าวใหญ่นะครับ กดที่หัวข้อข่าวเราก็สามารถเข้ามาเนื้อหาข่าวได้เลย กดไปที่รูปเราก็จะสามารถซูมดูรูปได้ ข่าวล่าสุดก็จะเป็นข่าวอัปเดตประจำวันนะครับ คอลัมน์ก็จะเป็นเหมือนบทวิจารณ์บทความนะครับซึ่งก็จะมีคอลัมน์ 18+ อยู่ในนี้ด้วย เว็บบอร์ดก็เป็นเหมือนกระดานสนทนานะครับ ก็แบ่งตามประเภทหัวข้อที่เราชอบ เช่นบอลนอก บอลไทย วาไรตี้นะครับ ตารางคะแนนนะครับ ก็สามารถดูอันดับทีมที่เราชอบ หรือว่าเราจะดูทีมคู่แข่งเอาไว้เยาะเย้ยเพื่อนๆก็ได้นะครับ ดาวซัลโวนะครับ เอาไว้ดูว่าใครยิงประตูได้มากน้อยแค่ไหน โปรแกรมบอลนะครับ เอาไว้ดูว่าคู่ไหนเตะวันไหนถ่ายทอดช่องไหนนะครับ Search ก็เอาไว้ค้นหาข่าวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ด้านบนมีปุ่มแชร์ไว้กดเพื่อโพสต์ลง Facebook นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะตอบกระทู้หรือว่าล็อกอินนะครับ ก็ไปกดที่เมนูอื่นๆ เพื่อทำการล็อกอินตอบกระทู้ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็สมัครได้ในเว็บ Soccersuck นะครับ สุดท้ายก็ลองเล่นกันดูนะครับ เล่นไม่ยากแน่นอนรับรอง ขอบคุณครับ